มีเรื่องชวนเอ๊ะกันอีกแล้วเมื่อสาวคู่กรณีของหนิงปณิตาโพสต์หลังเบี้ยวนัดศาลซึ่งหนิงปณิตาได้โพสต์เหมือนกันงานนี้ยังไงกันแม่เป็นเรื่องราวที่หลายคนยังคงจับตามองสำหรับหนิงปณิตากับสามีจินจรินที่ยังคงค้างค้างคาคา หลังฝ่ายชายเอ่ยปากขอหย่าแต่ยังไม่ยอมมาเซ็นใบหย่าทั้งนี้ด้านหนิงเองก็เดินหน้าฟ้องมือที่สาม พร้อมกับลั่นว่าทำผิดก็ต้องรับผิดโดยก่อนหน้านี้ได้ออกมาเผยและอัปเดตถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าศาลรับฟ้องแล้ว ใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองธัญญาเปิดใจสัมภาษณ์ถึงประเด็นหนิงปณิตาทางด้านพี่สาวคนสนิทของหนิงปณิตาอย่างธัญญาธัญญาเรศก็ได้เปิดใจถึงกรณีนี้เช่นกันว่าเป็นฝ่าย support หนิงเราอยู่ฝ่าย support ความรู้สึกมากกว่า ด้วยความที่คนที่เจอปัญหาแบบนี้ก็คงอยากจะคุยกับคนที่เคยผ่านมาว่าแต่ละคนคิดยังไงคุยกับเขาอยู่เรื่อยๆ คอยเติมพลังบวกให้เขาเราเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่งและเป็นแม่ที่เก่งเขาอาจจะมีมุมที่ภายนอกอาจจะดู strong แต่ก็จะมีมุมอ่อนแอของเขาก็พยายามให้กำลังใจ และตอนนี้กำลังใจหนิงก็ดีขึ้นเพราะโชคดีที่มีน้องนิรินทร์ไม่ลำบากใจที่รู้จักทั้งสองส่วนประเด็นที่ธัญญารู้จักกับทางหนิงปณิตาและรู้จักกับทางคู่กรณีเช่นกันซึ่งเธอก็ได้เผยว่า จริงๆก็สนิทกันค่ะเป็นน้องที่เคยทำงานที่คลินิกแต่ก็ออกไปแล้วและไม่ได้เจอกันแล้ว แต่ก็มีการได้คุยกันซึ่งหมายถึงว่าตัวน้องก็อยากจะขอโทษหนิงเราก็เป็นสื่อกลางเนอะ เราก็เอาสิ่งนี้ไปพูดกับหนิงให้หนิงฟังหนิงก็ขอเวลาก็รออะไรให้คลี่คลายกว่านี้เพราะหนิงเองก็ไม่ใช่คนใจร้ายหนิงเองเขาก็เป็นคนแบบเป็นคนใจอ่อนเป็นคนขี้สงสาร ไม่ลำบากใจที่รู้จักทั้งคู่เพราะเราอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอะไรที่ผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิด อย่างน้องที่เข้ามาเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด อะไรที่ผิดพลาดแล้วอยากจะแก้ตัวอยากจะแก้ไขอยากจะขอโทษก็ต้องรอเวลารอให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย มันโอเคเพราะเราก็เชื่อว่าหนิงเองเขาก็ไม่ใช่คนใจร้ายหนิงเองก็เป็นคนไนเป็นคนมีเหตุผลค่ะ ส่วนทางด้านคู่กรณีก่อนวันที่หนิงปณิตาจะไปขึ้นศาลซึ่งคู่กรณีไม่ได้ไปตามนัด แต่พบว่าได้มีการโพสต์คลิปตนเองไปทานข้าวด้วยสีหน้าสดใส และล่าสุดยังได้โพสต์ใน ไอ จี Story เป็นภาพเหรียญพร้อมกับข้อความเหรียญมีสองด้านเสมอ และหากไปส่องใน ไอ จี ของหนิงปณิตาก็พบว่ามีการโพสต์ภาพและข้อความเหรียญมีสองด้านเสมอ เช่นเดียวกันหลังจากที่คู่กรณีโพสต์เพียงไม่กี่ชั่วโมงซึ่งงานนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่คงต้องรอติดตามกันต่อไป